ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุขุทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทาง อยู่ทาง นาคูนาคูสกลนครพี่น้อง นาคูสกลนครนาคูภูพาน นาคูภูพานนาคูสกลนครนะครับชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ ไปสกลนครเนี่ยไปได้หลายเส้นทางพี่น้องออกจากนาคู ก็สิข้ามเขาภูพานไปเส้นลัดไป เตาง่อยก็ได้นะครับ ฮอดที่แยก ไฟแดงนาคูเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายได้คือเขาภูพานเลยนะครับออกทางทิศตะวันตกนะครับออกทางทิศตะวันตก
ไปตีนเกาวันเด้อ
อืม เส้นนี้นะครับเส้นนี้ได้ขึ้นเขาจักหน่อยพี่น้อง นี่เขาได้ขึ้นจักหน่อย นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับเป็นอีกเส้นหนึ่ง ที่ไป อ่าอำเภอภูพานไป อำเภอกุดบากเลย นะครับ ไปจังหวัดสกลนคร นะครับเส้น บ่ได้ลัดนะครับเส้นนี้บ่ได้ลัด นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นี่สามารถที่จะ ไป จังหวัดสกลนครได้หลายเส้นทางนะครับแล้วแต่ว่าอำเภอนั้นๆอยู่หม้องใดนะครับ สรุปแล้วข้ามเขาภูพานคือเก่านะครับแล้วแต่สิข้ามหน่อยข้ามหลาย นะครับกันที่ทางสมเด็จที่ทางนั้นก็ข้ามอีก
ว้ายบักแตง สดๆจากสวนเลย
แกงขาวบ่แซ่บ
แต่บักแตงเขาก็แซ่บ
แจงเปียก
เออเขาเขาขึ้นนิยมถูกว่ะ
นะครับ เอาอยู่ทางสมเด็จเขาก็ขึ้นทางสมเด็จ นะครับ เขาอยู่ทางนาคูขึ้นทางนาคูเขาอยู่ทาง นาคูนี่ขึ้นได้สองทางพี่น้อง ขึ้นเส้นหนึ่งไปเตาง่อย เส้นนี้บ่ได้บ่ได้ขึ้นเขาหลาย นะครับเส้นไปอ่า อำเภอภูพานนี่ขึ้นเขาหลายจังหน่อย นะครับ แล้วก็อยู่เขาวงเขาวงก็ ข้ามไปเตาง่อยกันนะครับก็ได้ขึ้นเขาพอสมควรเส้นนั้น นะครับเส้นนั้นก็ไปได้หลาย ไปได้หลายกันไปฮอดเครื่องเขาแล้วสามารถแยกไปได้หลายอำเภอ
นี่ค่ะ
นะครับของจังหวัดมุกดาหารไปมุกดาหารก็ได้นะครับเส้น เส้นนี้ผ่านบ้านนาสีนวลนะครับบ้านนาสีนวล ฮอดสกลนครก็ ประมาณเจ็ดสิบกิโลนะครับประมาณเจ็ดสิบกิโลออกจาก ออกจากอำเภอนาคูนะครับฮอดสกลนครเจ็ดสิบกิโลเส้น ถนนก็สองเลนพี่น้อง สองเลนทางบ่กว้างดอกนะครับจะเป็นแคบๆนิดนึงไหลทางก็ประมาณเมตรกว่าๆนะครับบ่เกินเมตรยี่สิบ
เนี่ย
ประมาณนี้พี่น้อง บ่เกินเมตรยี่สิบ แต่ว่าเส้นทางนี่สวยงามพี่น้องสวยงาม
กินไปดูไปเรื่อง
นะครับเส้นนี้ก็สวยงามอีกเส้นหนึ่งนะครับ ทางเทียมี ธุระตุลังนะครับมาแถวอำเภอภูพานมาแถวเนี่ย นะครับสกลนครเนี่ย อืมสิไปเตางอยกันนะก็สิได้จากทางลัดนะครับ ว่ามันลัดไปได้บ่ทางดีบ่ซ้ำใด เนาะ เดี๋ยวสิเบิ่งนำกันพี่น้องนี่กำลังสิเริ่มขึ้นเขาแล้วนี่ นาคูสร้างข้อ สร้างข้อภูพาน ผู้หน้าแล้งก็สิประมาณนี้ แต่กับใบไม้ก็เริ่มเขียวแน่หลายอยู่ดอกแต่ถึงผู้ ว่าเท่าไหร่ ทางลุ่มมัน
นี่ เออมาจอดรถใส่โค้งตรงนี้เท่า
โอ้มันก็ โอ้ยาไข่มดแดงเนี่ย
โอ้ถ้าพะแยนี่มาแล้วเนี่ยกันบ่แดง
อืม ยาไข่มดแดงกินใส่สวยนี่ล่ะ
แสดงว่าผู้นี่บ่หันฝนบ่ตกมันเลยบ่เขียวผู้ทางเฮาฝนตกใส่เขียวแล้วต้นไม้ปงแล้ว
ก็ไผ่บ่ปรุงใบเลย <laughs> บ่ทันปรุงใบอยู่เลย
มันไฟไหม้เขาก็เซา ต้นปงก็ปงเออ <coughs> ว่าบ่ให้เผาป่าคนก็ ลอยเผา
เนาะ
หากินง่าย
เริ่มขึ้นเขาพี่น้องสภาพ เขาทางนี้ก็ ก็บ่บ่สมบูรณ์แล้วก็บ่บ่มีหยังสูงชันนะครับ เส้นนี้บ่มีหยังสูงชันแต่เรียงงอก็สิงอแน่พอสมควร เนี่ย
ไฟไหม้ป่าทางใดน้อนี่คนๆ
อืม ว่าเที่ยวก่อนนี่ เที่ยวก่อนๆนี่แทงเบรีเออร์นี่เขาบ่ทันเฮ็ดเด้ทางทางนี่นะครับมีเฮ็ดแล้ว
บ่แย่บางหันเราก็บ่แย่ทางแดงทางบางหันนี่
เอามาบ่ฮอด กิโลเนาะ จากว่าย่างอยู่หั่น ก็ถือไม้ย่างก็เมื่อยแห้งแล้ว เนี่ยเริ่มขึ้นเขาแล้วพี่น้อง เอา ขึ้นเขาทุกครั้งนะครับ <coughs> ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงเขานะครับ ใส่เกียร์ต่ำ นะครับตามสภาพถนนละนะครับ เนี่ยผมขึ้นเกียร์สาม สามนะครับนี่สามเนี่ยทางโค้งงอเนี่ย จืดเนี่ย โอ้โค้งพอสมควรพี่น้อง แต่พอสั้นไปไหนหรอก เรียงโค้งโค้งอยู่ นี่แหละภูพานเนาะครับภาคอีสานเนี่ยสีมีเส้นภูพานเนี่ยนะครับโค้งงอ นะครับ เส้นอื่นบ่มี นะครับเส้นอื่นบ่มีก็สิมีจังหวัดเลยแน่นิดหน่อย นะครับจังหวัดเลยกับบ่โค้งบ่งอเท่านี้ เออก็มีอยู่บางอำเภออยู่เนาะโค้งงอจังหวัดเลย
หาว่าจังหวัดเลยโค้งคัก
แถวเชียงคานแถวทาลีสิไป
อืม โค้งคักเลยล่ะ
ทาลีสิไปหน้าแหวโค้งอยู่ เนาะ ถือว่าเมืองผู้เนาะอันนี้ก็ กลางกลางเกือบสิกลางกลางภาคอีสานอีสานบนบนนิดนิดนะ ผู้พานมีเท่านี้ล่ะ นะครับจังหวัดอื่นก็สิบ่เท่าใด ขอนแก่นก็บ่มีนะครับผู้โค้งงอ อุดร อุดรก็มีบ่หลายนะครับ ยินดีต้อนรับ สู่จังหวัดสกลนคร บ้านสางแก้ว ผาสวย ตรงไป เขื่อนน้ำพุงตรงไป สมเด็จตรงไปอยู่นี่ก็สามารถที่จะไปสมเด็จได้นะครับ เนี่ย มองนี่ก็มองนึงที่ง้อพี่น้อง ง้อคักก็ได้นี่ พูดอ่ะ โค้งคักไหนมึงดู ดึงเข่าโค้งมาแล้ว ได้แล้วโค้งขวาอีกบาดนี่ เพื่อนโค้งโค้งตัวเอ็ดดินี่ คือว่าแมนโค้งตัวเอ็ด นะครับ เนี่ยคือว่าโค้งคัก โค้งซ้ายโค้งขวา
เขาตัดเล็บให้หลานเขาอยู่ยังเป็นเลย เนาะ
ฮอดบ้านสางข้อพี่น้อง สางข้อเนาะเลี้ยวซ้ายไปสมเด็จไปกาฬสินธุ์ นะครับเลี้ยวขวาก็ไป สกลนครนครพนม
อืม นี่สมุทรปราการ ซึ่งสูงจักรยานเลยนะ
สองหนึ่งสามนะครับ
ที่ดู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 
ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสาม เนาะ
คนแหละดูดูดู ดูดูดู ให้กว่าในหนัง
สองสองเก้าหนึ่งมาสองหนึ่งสามพี่น้อง
ให้กว่าในหนังเลยผู้ใดคือผู้กล้องจับได้คักแน่แท้
สอง สองเก้าหนึ่ง มาสองหนึ่งสามอ่ะ ที่เริ่มขอเกียรติอำเภอภูพานพี่น้องเลย เนี่ย หาเขาเนี่ย
คนแดงนี้ตายกัน แต่ที่ตวนแต่ซุ่มอยู่ทั้งอันอันสะพาน
อำเภอภูพานอีกยี่สิบเอ็ดกิโลพี่น้อง อ่าไกลตัวนี่ไหม อ๋อ เดินทางต่อสลับบ่ได้มาโดนเลยเขาเจ้าพี่แทง เบลเลอร์กั้นเครื่องถนนพี่น้องเป็นถนนซีเลนแล้วเนี่ยเป็นบางช่วงเขา ถือว่าโอเคนะซ้ำนี่นะกลางภูเขาด้วยนี่ เนี่ยกลางภูเขาแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยโอ้ย
ไฟไหม้ป่า โอ้โหไฟไหม้ป่า
ทางสองเลนแลนสวนกันพี่น้องเลยอยู่นี่ มาริ้วยิ้วยี
แม่แล้วพอดีเลยตัวนี้ ลองซื้อของฟังนี่ก็ได้ซื้อแต่ฟังนี่โอ้ยได้ถามได้อยู่นี่
อะไรอยู่ เอาแบบนี้ละ
โอ้โหเจริญบ่ขนาดเลยอ่ะ
เออ เอาแถวนี้ <laughs> กิโลละห้าสิบบาทมากันนั่นน่ะ
นี่หัน โลเกินโลไปยี่สิบบาทแม่นบ่
อันนี้หัน <laughs> ยี่สิบบาทว่ามันเกินกิโล ต่างกันอยู่เอาหาซื้อเอา ของบนภูบนผาเนี่ย ของถือมันก็ถือพี่น้อง แต่ไข่มดแดงน้ำขางทั้งสิบ่ต้องบ่ฮอดเด้อนี่แพง แพงเป็นตะนายนะครับเพราะว่ามันขายให้คนจร คนเดินทางนะครับ เขาขายแพงอยู่แล้ว
คนคนจรจัดเตะ
จรจรหมายถึงว่าเดินทางเด้
คนสัญจร
ว่ามันจรจัดเด้อคนสัญจรนั่นล่ะ
คนสัญจร มันบอกดีๆคนสัญจร
ว่ามันจรจัดดิ จรจัดว่ามีเงินมาซื้อดิ
คนสัญจร
เอาดับไฟป่าก็ดับไป
ดับไฟพุ่นอ่ะ คนตรวจตรวจอยู่
ซุ่มจูดก็จูดไป
น้ำสำเนียงดับอยู่ดอก
เขาไม่ได้ใส่น้ำเลยเขาใส่น้ำเป่าเครื่องเป่าเออ
แต่ แล้วเขาไปไกลก็บ่ได้เจ้าคือบ่ใส่รถดับเพลิงวะ
อันนี้น้ำน้ำเพิ่งกำลังมาซอยสนับสนุนเด้ ป่าหกป่ามันก็ลำบากอยู่เลยโอ้แต่ได้ต้นสัตว์ แต่บ้านเฮายังไฟบ่แห้งคือแถวอเมริกาเนาะ อเมริกาไฟไหม้ป่ามาแต่ละเที่ยนี่ไหม้บ้านคนเฮือนคน
อ๋อตัวนั้นนี่แม่มาปลูกจ้ะ
ตายหลายเอามาช่วงนี้เป็นสองเลนแล้วฮะเนี่ย
ป้า อ๋อบ่ได้มานี่จักปีแล้ว
ว่าใครเที่ยวเด้
นั่นล่ะจักปีแล้ว
ปีปีละปีละ ประมาณปีหนึ่งละ
โอนคักแล้วล่ะ
ของของของประมาณ เอา เทศบาลสร้างข้ออยู่พี่ติเทศบาลสร้างข้อตำบลสร้างข้อ สวัสดีบ้านสร้างข้อต้น
ป๊าดโดนคักจนว่าลืมว่าหลง
เทศบาลตำบลสร้างข้ออยู่นี่ไหนบุ วันนี้เป็น สอนซีเข้าไป โอ้ทางถนนหนทางดีพี่น้องไล่ทางกว้างเลยล่ะ นะครับถือว่าเป็นซีเลนก็ได้ไปเนี่ย ซีเลนไปเลยล่ะ
สี่นั่นล่ะ
ฮะ
สี่นั่นล่ะน่ะ
ซีไล่ทางมันหน่อยนะ
ก็สร้างแต่มันก็เป็นสี่เลนน่ะ
เออ เป็นซีเนาะ ยอดเลยล่ะบ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องบางช่วงก็สี่เลนบางช่วงก็ สองเลนอยู่ เอาจับความเร็วที่มองนี้ เท่าไหร่ว่ามาเก้าสิบ
นั่นๆเขตหมู่บ้านมั้ง
เก้าสิบแลนได้บ่เกินร้อยสิบเหรอ ทางดีพี่น้องเอากำลังสิฮอดอำเภอภูพานแล้วพี่น้อง เป็นจังซี่ไปตลอดเลยล่ะนี่ สามเลนสี่เลนสามเลนสี่เลนขึ้นเขาก็สามเลนลงเขาก็สองเอ้ยสองเลน บางหว่องก็สี่เลน ดีดี ถนนสุดยอดนะครับเช่นนี้ถือว่ามีความปลอดภัยกว่าสมัยเมื่อ
จ้าชิด
สิบปียี่สิบปีที่แล้ว พัฒนาไปหลายนะครับพัฒนาไปหลายอยู่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่
ไฟ ไหม้ป่า
นะครับ สวัสดีครับ
ไฟไหม้ป่าพู้นน่ะ